สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ปักษ์แรกของเดือนกรกฎาคมนะคะ เป็นคิวของชาวสิงห์ ดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีค่ะ แบ่งวันที่ได้ทางตะวันตกแล้วก็ไทยนะคะ แต่ว่าเป็นดวงคนมีประเด็นความรักนะคะ โสดกับรอรักเก่าเนี่ยเดี๋ยว จะมีการทำนายให้ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ กองแรกตัวตนคุณ กองที่สองนะคะ ตัวตนคนรัก แล้วก็บทสรุปค่ะ ไพ่สำรับนะคะขึ้นเป็นสี่ถ้วย ช่วงนี้ความ romance เนี่ยอาจจะมีไม่มากนักในเรื่องความสัมพันธ์เนาะหรือว่าบางคู่เนี่ยอาจจะมีในลักษณะของการงอนกันอยู่ด้วยนะคะ อาจจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องง้อกันนะคะ ช่วงนี้เนาะ มาดูค่ะพลังงานของคุณก่อนเลย8ดาบค่ะ ถ้าจะเรียกได้ว่าไม่มีเวลาให้กับความรักเนี่ยก็ไม่แปลกเพราะว่ามันขึ้นมาเป็น8ดาบเลยก็คือมีปัญหาเยอะค่ะ เรื่องอื่นเนาะมีเรื่องกลุ้มใจนะคะ อาจจะต้องไปโฟกัสที่งานเงิน สุขภาพอะไรต่างๆนะคะ มันยังหาทางแก้ไม่ได้นะ ส่วนถ้าใครทะเลาะกันเนี่ยค่ะเมย์มองว่าคุณน่าจะเป็นฝ่ายงอนหรือเปล่านะคะ8ดาบขึ้นมาแบบนี้เนาะแล้วก็มีไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ปัญหา8ดาบเนี่ย มันจะคลี่คลายไปได้ด้วยดี แต่ว่ามันจะคลี่คลายไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ ก็อย่าใจร้อนนะคะ คุณนะสามารถที่จะรับมือกับทุกอย่างได้อยู่แล้วเนาะเนี่ยค่ะ ที่เมย์บอกว่าอย่าใจร้อนนะ บางเหตุการณ์เป็นไปไม่ได้ดั่งใจเราเนี่ยก็ต้องปล่อยผ่านปล่อยวางนะคะ เดี๋ยวคุณก็จัดการได้นะคะเดวิลระวังเรื่องการควบคุมอารมณ์อย่าใจร้อน ระวังคำพูดด้วยนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องของการเข้าใจผิดนะ บุคคลที่3ที่เข้ามาปั่นป่วนความรักของคุณหรือว่าชีวิตคุณนะคะ มาดูคนรักนะคะไพ่ Ace of Wands กับผัว เขาเองก็มีเรื่องของงานนะคะ ที่ไม่ได้ดั่งใจเหมือนกัน มีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามากวนใจ บางทีก็หมดไฟหมด passion ไม่ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ใจร้อนเหมือนกันไพ่ The Empress นะคะ อย่างไรก็ตามเมย์มองว่าในมุมมองของความเป็นคนรักอะค่ะ เขายังเป็นคนรักที่มั่นคง เป็นคนรักที่ดีของคุณนะคะ แต่ว่าการแสดงออกจะทำได้มากน้อยเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยภายนอกด้วยนะคะสี่เหรียญค่ะ เขายังให้ค่าคุณนะคะ แล้วก็เห็น คุณค่าของความรักความสัมพันธ์ตรงนี้เขาจะไม่มีทางที่จะปล่อยมือคุณอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็คิงถือแทกับหัวค่ะ แต่ช่วงนี้ควบคุมสถานการณ์ไม่ค่อยได้ พลังงานไม่ค่อยต่างจากคุณเท่าไหร่นะ มันมีบางอย่างที่เป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยภายนอกนะคะ แล้วก็เขาต้องรับมือกับสิ่งนั้น บางทีเนี่ยอาจจะมีใจร้อนใส่กันบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องระวังนะคะนับ1ถึง10แล้วก็ถ้ารู้สึกว่าเราใจร้อนเนี่ยเราก็ต้องเว้นระยะห่างกันไว้ก่อนนะคะ มาดูที่บทสรุปนะ เป็นChariot ขึ้นมากลับหัวนะคะ ทุกอุปสรรคปัญหาที่ขวางทางอยู่ตอนนี้แก้ไขได้อย่างแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะถ้าใครที่ทะเลาะกันเอง มีความแตกต่างมีช่องว่างระหว่างกันเยอะนะคะ คุณสามารถปรับตัวได้ มีไพ่5ดาบที่กลับหัวการันตีเลยอุปสรรคปัญหาจะผ่านไปนะคะ ข้อขัดแย้งระหว่างคุณสองคนนะคะ ถ้าใครมีก็จะผ่านไปเช่นเดียวกัน10ถ้วยค่ะ หนทางข้างหน้าสดใสนะคะ การที่จะได้ประสบความสำเร็จแล้วก็การได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างอบอุ่นกับคนรักของคุณนะคะสามดาบที่กลับหัวบ่งบอกว่าทุกปัญหาแก้ไขได้ ใครมีปัญหาหัวใจโดยตรงก็คือหมายถึงการเคลียร์ใจกันได้แบบ 100% ถ้าใครมีปัญหามือที่3แก้ได้เหมือนกันนะคะ ให้เวลานิดนึงนะ ต่อเลยนะคะ Oracle นะคะ โอ้โหไพ่ดีมาก New Love ค่ะ Soulmate แล้วก็ Playfulness คุณสองคนเป็นเนื้อคู่กันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหามันไม่สามารถทำอะไรความเป็นคู่ของคุณได้หรอกนะ แล้วก็ ช่วงนี้ต้องพยายามใจเย็นนะคะ Playfulness ก็ขึ้นมากำกับว่า อย่าไป จับผิดกันหรือว่าอย่าไปเอาเรื่องเอาราวถือสาอะไรกันนะคะ เวลาที่อีกฝ่ายหงุดหงิดอะนะคะ เราต้องเป็นฝ่ายที่ใจเย็นเนาะแล้วก็ New Love เนี่ยหมายถึงคนที่มีปัญหากันห่างกันไปทะเลาะกันไปงอนกันเนี่ยนะคะ จะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจเริ่มต้นใหม่นะคะ ใบนี้อยากออก คำแนะนำนะคะ A year from now yes แล้วก็ romance ความรักนะคะจะได้ลงเอยอย่างดีนะคะ ไม่ต้องห่วง เพราะ romance ขึ้นมาบ่งบอกว่าถ้าคุณกลุ้มใจเรื่องนี้อยู่เนี่ย ความสัมพันธ์จะดีขึ้นนะคะ yes นี่ก็หมายถึงการได้สมหวังนะคะคำตอบที่ใช่ A year from now ก็คือภายในปีนี้นะคะ คุณทั้งคู่นะคะจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะที่ตั้งเป้าไว้ โดยเฉพาะเรื่องของความรักนะคะ ใครอยากมีคอมมิชเมนต์มากขึ้นอะไรต่างๆ ก็จะสมหวังนะคะ มาปิดท้ายที่ Love Message นะ อันนี้นะคะอาจจะเป็นคุณอยากจะบอกเขาหรือว่าเขาฝากมาบอกคุณก็ได้นะคะ มีเลือกให้หนึ่งใบ I will wait for a sign from you ฉันจะรอสัญญาณจากเธอนะ ถ้าคุณโกรธกันอยู่งอนกันอยู่นะคะ อีกฝ่ายรอให้มาง้อนะคะ ประมาณนี้นะ ใครอยากเคลมคำทำนายพิมพ์น้อมรับได้เลย แล้วก็ถ้าอยากดูดวงส่วนตัว แอดไลน์สอบถามข้อมูลได้นะคะ ยินดีนะไลน์ขึ้นให้ตัวน้องหมีข้างล่างนะคะ พิมพ์ตามได้เลยค่ะ เขียนว่าชัยโย underscore stone นะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ